อ๋อ
เออ
โอเค หมายถึงว่าเรื่องความชอบใช่ไหมคะ
เออ
อา
ก็ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว พี่ณวัฒน์ก็รู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเวลาฝ้ายชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร
อืม
พี่วัฒน์เดี๋ยวไม่สบายกับไม่สบายใจที่จะคบผู้ชายแล้วพี่วัฒน์เนี่ยตอนนี้ฝ้ายสบายใจกับการคบผู้หญิงมากอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือก่อนหน้านั้นเขาก็รับรู้เขาก็เลยแบบเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็รู้สึกว่าเออเราก็เปิดเผยความรู้สึกดีแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราโทษทีนะเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนความชอบมาหรือว่าอะไรยังไง
ไม่ค่ะ คือฝ้ายเพิ่งมีแฟนผู้ชายคนแรกคนเดียวเองค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมีเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม
อ๋อคือตอนนี้คือมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วหรือว่า
ไม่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 ก่อนนั้นที่เลิกไปอะค่ะ ที่เป็นมี
อ๋อ
อืม
แฟนผู้ชายคนนั้นคนเดียว
แล้ว ณปัจจุบันสถานะความรักเรายังชอบผู้ชายอยู่หรือยังไงเอ่ย?
เออ
ไม่คือเราอะไม่ได้ปิดกั้นเลย แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะคุยกับผู้หญิงคบกับผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่ามันมันมันสบายใจอะมันแค่ย้ายพื้นที่ความสบายใจมาเป็นอีกเพศหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม งั้นแสดงว่าตอนนี้คนที่ฝ้ายกำลังคุยอยู่ด้วย ก็คือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง
อืมอืมอืมจริงๆก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้เราบอกว่าไม่สบายใจกับการคบผู้ชายเอาที่ฝ้ายตอบได้ว่า
เอ่อคือด้วยความเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่ามันมันมันมีหลายอย่างอะเนาะเวลาที่เราคบกันมันมีข้อจำกัดหลายอย่างหลายแบบมากๆด้วยความที่เป็นแบบผู้หญิงเป็นผู้ชายด้วยงานเราด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเลือกความสบายใจดีกว่าว่าแบบเราตอนนี้เราสบายใจที่จะคุยกับผู้หญิงหรือความอ่อนโยนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเรา happy ที่จะอยู่ตรงนี้มากกว่า
อืมมันไม่ได้มีแผลอะไรเกี่ยวกับการคบก่อนที่จะมาคบผู้หญิงใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแค่แบบมันก็เป็นเรื่องความรักปกติที่แบบ
ความรู้สึกเราไปใช่ไหม
อ่าวันนี้รักกันอีกวันหนึ่งเลิกลาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องปกติที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำใจยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรา happy ดีแล้วที่ที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ฝ้ายก็รู้สึกว่าฝ้ายอะทำงานหนักมากแล้วสิ่งที่ฝ้ายอยากได้คือก็คือความสบายใจที่แบบไม่ต้องมานั่งแบบวันนี้ไปไหนวันนี้ทำอะไรวันนี้ไปกับใครอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนี้ความรักที่มีอยู่มันสบายใจมากแค่ไหนสำหรับเรามันสบายใจสบายตัวมากแค่ไหน
ณช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะณช่วงเวลานี้คือฝ้ายอะพูดจริงๆเลยคือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุ่มเทให้กับงานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีเพื่อนมีแบบสังคมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสังคมใหม่ๆที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนนี้เราเราแค่ไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องคบคนนี้เราจะต้องแบบจริงจังกับอะไรแบบนี้เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเราโฟกัสที่งานกับตัวเราเองว่าแบบ
อืม
ด้วยความที่เราดูแลที่บ้านด้วยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า
เรามีภาระ
ใช่สิ่งที่จะเข้ามาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออสบายใจดีกว่าแค่นั้นเองค่ะ
อืมอืมอืม
ฝ้ายพอบอกได้ไหมว่าคนที่คุยอยู่เป็นคนในหรือนอกวงการยังไงเอ่ย?
คือมันคือคุยเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้มีแบบ
คุยเรื่อยๆชอบตรงเนี้ย
คือเรื่อย ๆ เออ
คุยเรื่อยๆคือยังไงไม่ต้องเขียนตรงนี้นะคะถ้าเขาดูอยู่เขางงนะคะ
เออ เออ
อ่าหมายถึงว่า
เพราะว่าฝ้ายใช้คำว่าคุยเรื่อยๆแสดงว่าฝ้ายคุยหลายคน
เออ
ฝ้ายต้องเอาฝ้ายต้องใช้คำให้ถูกที่ได้
เรามันคือคนเจ้าชู้นะ
เออ
แต่ว่า
เรารู้เองพูดเองนะ
อันนี้หมายถึงเปรียบเปยแต่ว่า
อ๋อ
ฝ้ายรู้สึกว่าตอนนี้มันมันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนคุยอยู่
แล้วในหรือนอกวงการ
ที่เห็นในไอจีเปล่า
ไม่ใช่มันก็นอกวงการแหละ เพราะเราก็รู้สึกว่า เออมัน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 โฟลว์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาเป็นเจ้าของร้านหรือเป็นหุ้นส่วนอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
เออ
อันนั้นเป็นพี่ค่ะเป็นพี่
อ่ะฝ้ายถามนิดนึงในฐานะรุ่นพี่ที่เราเป็นแบบว่ารุ่นพี่มิสแกรนด์เนาะแล้วเหมือนตอนนี้เวทีมิสแกรนด์เองเนี่ยพี่ณวัฒน์เองเขาก็เหมือนมาเล่นเกี่ยวกับกระแสคู่จิ้นเยอะ อันนี้ส่วนตัวเราอะในฐานะรุ่นพี่นางงามเรารู้สึกไงบ้าง
ถ้าเป็นเกี่ยวกับกระแสคู่จิ้นอันนี้มันแล้วแต่ความชอบของบุคคลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเล่นเกี่ยวกับกระแสคู่จิ้น ถ้าแฟนนางงามหรือแฟนคลับรู้สึกว่า เอ้ย สบายใจที่จะแบบ
อืม
จับจิ้นกัน
เฮ้ยจับจิ้นกันมันก็ไม่ผิดไม่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จับชิปกัน
ก็ทางกองมิสแกรนด์ก็มันมันก็เกิดได้อะเนาะความรู้สึกดีๆของน้องๆเองก็แล้วแต่อะไรเงี้ยว่าแบบเขาจะมีความรู้สึกดีๆให้กันมันก็ไม่ผิดไม่แปลกแต่ฝ้ายกลับมองว่ามันเป็นเรื่องแบบน่ารักดี
อืมค่ะ แล้วฝ้ายรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าคู่จิ้นกันสมมติเขาสนิทกันจริงคนเลยจับจิ้นแต่บางคนน่ะจิ้นกันทำการแสดงกันแล้วเหมือนหลอกกันอย่างเงี้ยฝ้ายรู้สึกไงตรงนี้
อ่า
จิ้นกันเหมือนหลอกคนดู
ใช่ใช่
จิ้นกันเหมือนหลอกคนดูฝ้ายว่าฝ้ายเท่าที่สัมผัสก็คือเขาก็ดูสนิทกันหลายๆคนหลายๆคู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าความสนิทกันแล้วจะมาหลอกคนดูไหมอันนี้ฝ้ายไม่ไม่ฝ้ายว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่
อืมอืมอืม อืมอืม
อันนี้มันอยู่แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนมากกว่าว่าแบบไอ้อันนี้หลอกหรือเปล่าอันนั้นจริงไหมอันนี้ก็ต้องก็ต้องเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะ
อืมอืม ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ชอบเขาตัดสินเองใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีเขาสนิทกันแต่บางทีเวลาสนิทกันมากๆความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
หรือความรู้สึกอาจจะแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่กลับมาเป็นพี่น้องกันมันก็ไม่ผิดสำหรับฝ้าย
เพราะว่าอย่างเพราะว่าที่พี่ถามเพราะอย่างเราถ้าย้อนกลับไปเราก็สนิทกับคนที่พี่ณวัฒน์แขวนไว้เออ
อ่าอันนั้นฝ้ายชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราเป็นพี่น้องกันแต่ว่ามันก็จะมีโมเมนต์ที่แบบเฮ้ย
เออเออ ยืนติดยืนชิดกันนิดนึง
เล่นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็แล้วแต่คนมองอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกของฝ้ายกับน้องก็คือไม่ไม่ได้มีอะไรใช่ค่ะ
เออ ก็คือชัดเจนอยู่ตั้งแต่ทีแรกแล้วส่วนใครจะจับแบบว่าจิ้นกันก็แล้วแต่เขา
ถ้าถ้าใครอยากจะมองเป็นความน่ารักเป็นความสบายตาของแต่ละคนก็ยินดีมากๆค่ะแต่ว่า
แต่เราก็เห็นใช่ไหมว่าเขาจิ้นกันแรงมากกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะ
เออ
ก็น่ารักดีน้องก็น่ารักดีคือเราก็ดูเห็นน้องมาตั้งแต่ตอนที่น้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน้องก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไร ถ้าแบบคนจะมองว่า เออจิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในความรู้สึกฝ้ายคือฝ้ายไม่ได้มีอะไร
แต่มันจะมาแปลกตรงที่ที่พี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ ตรงนี้ฝ้ายรู้สึกยังไง
ว่า
ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาปลอม
เออ
ฝ้ายสะดุ้งพี่เป็นพี่บางพี่สะดุ้งเองสำหรับฝ้ายไม่มีปัญหาแต่ว่าพออย่างเงี้ยเอาสะดวกฝ้าย
ถ้าความรู้สึกฝ้ายคือคนเรารสนิยมความชอบเนาะวันนี้อาจจะแบบอย่างฝ้ายเอง บางทีก็รู้สึกว่า วันนี้ไม่ได้อยากแต่งแบบ วันนี้ไม่ได้อยากใส่กระโปรง แต่วันนี้ก็อาจจะอยากใส่ซีทรูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ความรู้สึกคนเรามันมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าถ้าใครจะมองยังไงอันนั้นแล้วแต่บุคคล อย่างพี่ณวัฒน์มองอีกแบบ แฟนคลับมองอีกแบบ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลก ถ้าใครสบายใจที่จะมองแบบไหนก็คงเป็นแบบนั้นอ่าใช่
ก็แล้วแต่มุมมองของส่วนแต่ละบุคคล
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะฝ้ายก็รู้สึกไงเหมือนแบบว่าพอตอนเนี้ยพอเริ่มมีการจับจิ้นเยอะๆอ่ะแฟนนางงามเขาก็จะบอกว่ามันเหมือนมันตอนเนี้ยมันเหมือนเสียอรรถรสในการเชียร์นางงามกันไปแล้วอ่ะ
เสียอรรถรสในการเชียร์นางงามฝ้ายว่า นางงามก็ยังใส่ชุดราตรีนะเราก็ยังแบบเราก็ยังเชียร์ได้สนุกกันบนเวทีแต่ แต่หลังเวทีหรือความน่ารัก moment แต่ละแต่ละคนที่อยู่ในกองมันก็อาจจะมีแบบ เดี๋ยวนี้มัน worldwide แล้วเนาะเปิดกว้างแล้ว มันก็นั่นแหละอย่างที่ฝ้ายบอกอยู่ที่มุมมองเลย
ซึ่งฝ้ายมันยืนยันว่าหลังเวทีมันก็มีการสนิทกันจริงหมายถึงว่าสนิท
แต่จริงๆแล้วก็คือแบบเวลาอยู่บนเวทีก็ฟาดกันสุดอยู่นะ
อ่าแต่หลังเวทีก็คือเมามอยแบบผู้หญิง
ก็เป็นแบบแบบผู้หญิงมันไม่ได้เป็นแบบ feel แบบสงครามนางงามแล้วมันเป็น feel แบบ เธอ ฉันชอบเธอ ฉันชอบอยู่ใกล้เธอแบบสบายใจอาจจะอยู่เป็นพี่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีมันก็แล้วแต่คนมองว่าแบบน่ารักไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เอา
โอเคเนาะ
แล้วเราจะเป็นพีดีบ้างไหมหรือจะเป็นแค่คุณฝึกสอนหรือจะเป็นแค่ที่ปรึกษา
เออ
ฝ้ายไม่ได้เป็นที่ปรึกษาให้ให้ใครด้วย แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้เป็น พี ดี ด้วยเพราะตอนนี้ฝ้ายก็เป็น พี ดี ไม่ได้ เพราะว่า คือถ้าทำ พี ดี ฝ้ายต้องมีเวลาให้กับ
ทุ่มเท
ให้ใช่ต้องทุ่มเท เพราะว่าถ้าแบบอันนั้นทีอันนี้ทีฝ้ายว่ามันไม่เต็มที่ถ้าถ้ามีโอกาสได้เป็น พี ดี ก็คงจะได้ทำแบบเต็มตัว แต่ถ้าฝ้ายยังยุ่งงานอยู่แบบเนี้ยก็คงยังค่ะ
ก็คือฝ้ายคิดว่าถ้าเราเป็นพีดีเราอยากลงไปเองเลย
ใช่ก็คงอยากทำเองแหละ ถ้าถ้ามีโอกาสได้ทำนะคะ แต่ถ้ามันยุ่งงานอยู่อย่างเงี้ยฝ้ายก็แบบยังเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าถ้าทำก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะ